สวัสดีค่ะสำหรับงานในคลิปนี้ Vrfriends เอางานจ๊อบคลังสินค้ามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เป็นงานจ๊อบทำช่วงสั้นๆนะคะ แต่ก็มีงานอยู่เรื่อยๆค่ะ ใครสมัครรอบนี้ไม่ทัน คอยสอบถามเจ้าหน้าที่เขาเรื่อยๆค่ะ ว่าจะมีเปิดรับอีกทีเมื่อไหร่สำหรับรอบนี้ค่ะทำตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนเมษายน กะเช้าเข้างาน 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่าแรง 497 บาทต่อวัน รวม OT กะดึกเข้างานเวลา 21 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา ค่าแรง 557 บาทต่อวัน รวม OT การแต่งกายเวลามาทำงานค่ะ เสื้อยืดสีสุภาพไม่มีกระเป๋า กางเกงขายาวขาสั้นคลุมเข่าไม่มีกระเป๋า รองเท้าผ้าใบหุ้มส้น ห้ามใส่เครื่องประดับทุกชนิดค่ะ รับอายุ 18 ถึง 45 ปี การสมัครใช้บัตรประชาชนตัวจริงค่ะ เป็นงานของ Sub w a Service เพื่อนๆที่สนใจสมัครงานนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 094-993-2232 พี่พัฒน์ 094-491-5246 พี่แรม และเบอร์โทร 061-932-4692 พี่ไมค์ค่ะ เข้าทำงานที่คลังช้อปปี้ ซอยวัดบัวโรย จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่างานในคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์คลิปนี้ส่งต่อด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหางานประเภทไหนอยู่ และต้องการงานจังหวัดอะไร สามารถคอมเมนต์บอกแอดมินมาได้ด้านล่างคลิป YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ